สวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนด้วยจ้า มื้อนี้ก็เป็นเช้าวันพุธด้วยจ้านี่ละมนโบสรุต Channel ก็กำลังจะออกไปเฮ็ดงานพี่น้อง เบิ่งหิมะโรยโปรยลงมาพี่น้องจ้า ไม่หมดง่ายๆเลยนะคะเนี่ยโอ้ย ยังหนาวอยู่จ้าทั้งนี้ยังเอซาวดานอร์เวย์ยังหนาวอยู่จ้ะพี่น้องจ้า นี่จ้ะให้ฟังบรรยากาศเสียงนกฮ้องพี่น้องฟังฟัง บรรยากาศยามเช้าพี่น้อง คิดฮอดบ้านเฮาเด้เนาะคือสิอุ่นแล้วตอนเนี้ย นี่จ้ะ นี่ละมนก็กำลังจะออกไปเฮ็ดงานพี่น้องเลย ก็เลยเก็บบรรยากาศตอนเช้าเช้าหกโมงเช้าให้ให้ให้ชมกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไอ้ส่วนที่มามื้อก่อนก็ละลายแล้วจ้ะอันนี้ก็ยังมาใหม่อยู่จ้ะเนี่ย เห็นไหมจ้ะ หิมะโรยโปรยลงมาพี่น้องจ้า เสียงนกเสียงกา ออกมาหากิน หนาวพี่น้อง อยู่น้ำใบไม้ คิดว่างวดสุดท้ายแล้วล่ะพี่น้องคงสิเบิดแล้วล่ะหิมะก็ได้ บ้านนี้ละมนก็อยู่ข้างบนนะจ๊ะ ข้างบนจ้าชั้นบน โอเคจ้ะพี่น้องนี่ละมนโบซิลุต Channel ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะจ้าจะออกไปเฮ็ดงานนะจ้า ขอขอขอบพระคุณทุกคนทุกคนนะจ้าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้นิรมนโบซิลุต Channel bye bye จ้าสวัสดีค่ะ หิมะตกพี่น้องจ้า ก็เลยเก็บบรรยากาศมาให้เบิ่งพี่น้องมือสั่นเลยจ้า ยังบ่ได้ใช้ไม้นะจ้ะ จ้ะนี่ก็มาเฮ็ดงานอยู่โรงพยาบาลพี่น้องนี่จ้ะข้างหลังเนี่ยจ้ะ มือสั่น <laughs> เห็นบนในคิ้วนี่นะพี่น้อง ตกบ่เศร้าเลยแหม เก็บงานที่โรงพยาบาลจ้าพี่น้องจ้า จ้ะบรรยากาศนี่บ้านพี่บูนพี่น้องนี่ เฮ้ย นี่จ้ะ หลังเฮ้ยเดี๋ยวก่อน หลังนี่งานพี่บูน <laughs> หนูก็พี่บ้าพี่บอ พี่บูนสงสัยไปเฮ็ดงานแล้วพี่น้องจ้า นี่จ้ะหนูก็มาเฮ็ดงานโรงพยาบาลแถวนี้เลยพี่น้อง หิมะกระตกเปาะแปะเปาะแปะเห็นมันได้แขนเสื้อมันนี่พี่น้อง วันพุธจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะจ้าสวัสดีจ้า